สืบต่อจากศึกเพโลโพนีส ในสงครามครั้งนั้น เอเธนส์ปราชัยในยุทธนาวีอีกอสโพเทไมและถูกสปาร์ตาปิดล้อมจนต้องยอมแพ้ ต่อมากลุ่มพันธมิตรในสันนิบาตดีเลียนก็ยอมจำนนด้วย แต่โดยเนื้อแท้แล้วอาจกล่าวได้ว่าไม่มีฝ่ายใดเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ทุกฝ่ายต่างตกเป็นเหยื่อของสงคราม ทำไมถึงกล่าวอย่างนั้น เราจะพาทุกคนไปพิสูจน์กันครับ สงครามเพโลพอนนีสคือจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดยุคทองของกรีกโบราณ สงครามได้นำมาซึ่งสงครามกลางเมืองภายใน การพิฆาตล้างผลาญแพร่หลาย ผู้คนล้มตายมากมายมหาศาล ทั้งจากสงคราม จากความอดอยาก รวมถึงโรคระบาดรุนแรง วิถีชีวิตนครรัฐได้ถูกทำลายลงไม่มีฟื้นอีกเลย การเมืองภายในเต็มไปด้วยการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ระหว่างชนกลุ่มน้อยกับชนกลุ่มใหญ่ สงครามเพโลพอนนีส ได้แสดงให้เห็นว่ายามสงบเรารบกันเอง และแข่งขันกันเองในหมู่มวลชาวกรีก จนมันนำไปสู่ความหายนะอย่างใหญ่หลวง หลังจากสปาร์ตาผงาดขึ้นมา พร้อมจะครองกรีกทั้งหมด นครรัฐทั้งหลายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสปาร์ตาได้ลุกฮือขึ้นทั่วทั้งแผ่นดินกรีก โดยเฉพาะเอเธนที่ต้องการปลดแอกและลุกขึ้นมาได้อีก และก็มีรัฐทีบส์คราวที่แล้วผมออกเสียงว่าทีบีสซึ่งไม่ใช่นะครับ ทั้งสองนครรัฐนะครับ ได้เตรียมการปราบสปาร์ตาโดยต่างฝ่ายต่างก็รวมกลุ่มนครรัฐของตน เพื่อป้องกันตนเอง และขัดขวางไม่ให้สปาร์ตาเติบใหญ่ แม้แต่นครรัฐโครินธ์เองยังจัดตั้งสมาพันธรัฐแห่งดินแดนโบเชีย เอเธนพยายามจัดตั้งสมาพันธรัฐของตนขึ้นมาใหม่ และนครทีฟภายใต้การนำของแม่ทัพเอปามินดัสจะเป็นผู้นำในการรบสปาร์ตา โดยศึกนี้อ้างว่าเป็นการกอบกู้เอกราชของแผ่นดินกรีกจากสปาร์ตานั่นเอง ที่ทีฟออกตัวแรงนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงสงครามเพโลพอนนีส ทีฟเป็นพันธมิตรกับสปาร์ตาเพื่อต่อต้านเอเธน แต่หลังจากชัยชนะของสปาร์ตาต่อเอเธนแล้ว ชาวทีฟได้รับแจ้งว่าป้อมปราการของพวกเขาจะถูกกองทหารสปาร์ตารักษาไว้ เหมือนกับข่าวนี้ได้เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างทีฟและสปาร์ตา จากการเป็นพันธมิตรจะนำไปสู่การยึดครองโดยชาวสปาร์ตันไกลๆ หลังจากการล่มสลายของกรุงเอเธน เมื่อสิ้นสุดสงครามเพโลพอนนีเซียน พวกทีฟส์ได้รู้ว่าสปาร์ตาตั้งใจที่จะปกครองรัฐต่างๆที่ทีฟส์ต้องการจะยึดครอง จึงได้แยกตัวออกจากพันธมิตร ในราว 404 ปีก่อนคริสตกาล ศึกคราวที่แล้วพวกเขาได้กระตุ้นให้เกิดการทำลายกรุงเอเธนโดยสิ้นเชิง แต่ใน 403 ปีก่อนคริสตกาล พวกเขาแอบสนับสนุนฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยของเอเธนขึ้นมาอีก เพื่อการตอบโต้กับสปาร์ตา ไม่กี่ปีต่อมาทีฟส์พวกเขาได้ก่อตั้งสันนิบาตเพื่อต่อสู้กับสปาร์ตา โดยอาจได้รับอิทธิพลหรือแรงสนับสนุนบางส่วนจากทองคำของเปอร์เซีย มีข้อมูลระบุว่าเปอร์เซียสนับสนุนการแบ่งแยกและการชิงอำนาจในกรีกด้วย เพราะไม่พอใจที่สปาร์ตามีส่วนแทรกแซงสนับสนุนในการชิงราชสมบัติของเปอร์เซีย คือเจ้าชายไซรัสกับอาร์ตาเซอร์ซิสที่2นั่นเอง ซึ่งสปาร์ตาเข้าข้างเจ้าชายไซรัส ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยพวกเขาในศึกเพโลพอนนีสนั่นเอง แต่ทว่าสุดท้ายนะครับเจ้าชายไซรัสแพ้ แม้การชิงราชจะล้มเหลว แต่จักรพรรดิอาร์ตาเซอร์ซิสที่2ก็ทรงใช้เป็นข้ออ้างในการพระราชทานความช่วยเหลือพันธมิตรทีฟ ในยุทธการที่ฮาเลทัสและยุทธการที่โคโรเนีย กองทัพทีฟส์พวกเขาได้พิสูจน์ความสามารถทางทหารที่มีฝีมือดี โดยการยืนหยัดต่อสู้กับชาวสปาร์ตัน แม้ผลของสงครามจะสร้างความเสียหายให้กับทีฟส์มากเป็นพิเศษ และเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จนในราว 382 ปีก่อนคริสตกาล กองกำลังสปาร์ตาได้เข้ายึดครองป้อมปราการได้ แต่ภายใน 3 ปีต่อมากองทหารสปาร์ตันถูกขับไล่ออกไป และมีการจัดตั้งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยแทนระบบคณาธิปไตยแบบดั้งเดิม ทีนี้นะครับในสงครามที่ตามมากับสปาร์ตา กองทัพทีฟส์ที่ได้รับการฝึกฝนและนำโดยเอปาไมนอนดัสและเพโลพิดัส ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามีความน่าเกรงขามจนสามารถรับมือกับกองทัพสปาร์ตาได้อย่างอยู่หมัด หลายปีแห่งการต่อสู้ทีฟส์ได้สถาปนาการควบคุมดินแดนเหนือบีโอเชียทั้งหมดจนถึงจุดสุดยอดในราว 371 ปีก่อนคริสตกาล แล้วก็ตามด้วยชัยชนะอันน่าทึ่งเหนือชาวสปาร์ตาที่เมืองลูกตรา โดยกลยุทธ์ของเอปามินอนดัสผู้นำของเขาได้สามารถฆ่าชีวิตชาวสปาร์ตันจำนวนมากรวมถึงกษัตริย์เครอมโบรตัสด้วย ฝ่ายผู้ชนะนะครับได้รับการยกย่องไปทั่วกรีกว่านี่เป็นชัยชนะของผู้ถูกกดขี่ นครรัฐทีฟส์กลายเป็นผู้นำของกลุ่มพันธมิตรขนาดใหญ่ ทำลายอำนาจของสปาร์ตาอย่างถาวร ด้วยการปลดปล่อยทาสจำนวนมากซึ่งเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจของสปาร์ตา การต่อสู้ที่ลุกตรานำไปสู่โลกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง โดยที่ชาวสปาร์ตาอ่อนแอลงอย่างมาก และทีฟส์ก็กล้าแกร่งขึ้นมาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ หลังจากยุทธการที่ลุกตราในราว 371 ปีก่อนคริสตกาลได้ทำลายรากฐานของอำนาจเจ้าโลกชาวสปาร์ตัน หัวหน้านักการเมืองของทีฟส์และนายพลเอปามินอนดัสพยายามที่จะสร้างอำนาจใหม่ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองของเขา ก็คือเริ่มที่จะบ้าอำนาจนั่นเอง เอปามินอนดัสเขาผู้นี้นะครับเคยดำรงตำแหน่งทั้งในฐานะรัฐบุรุษและนายพลตั้งแต่ราว 420 ปีก่อนคริสตกาล เขาได้รับการยกย่องอย่างสูงในเรื่องของความกล้าหาญทางทหาร และแนวโน้มที่จะส่งเสริมคุณธรรมด้านต่างๆ เช่น ความเรียบง่ายและความอุตสาหะ นักประวัติศาสตร์อย่างไดโอโดรัส ซิคูลัส อ้างว่าหลังยุทธการที่ลุกตรา เอปามินอนดัสกลายเป็นบุคคลสำคัญที่สุดไม่เพียงแต่ในทีฟส์เท่านั้น แต่รวมถึงทุกคนทุกรัฐที่อาศัยอยู่ในยุคสมัยของเขาด้วย เนื่องจากการได้รับการยกย่องอย่างสูงจากชัยชนะทางทหารเมื่อเร็วๆนี้ เอปามินอนดัสจึงพยายามที่จะขยายอำนาจและสร้างอำนาจสูงสุดของทีฟส์ต่อไป ผลที่ตามมาก็คือเขาได้เดินทัพลงใต้ไปยังพื้นที่ซึ่งแต่เดิมปกครองโดยชาวสปาร์ตัน และก่อตั้งสันนิบาตอาคาเดียนขึ้น ซึ่งเป็นสหพันธ์นครรัฐในที่ราบสูงเพโลพอนนีเชียนตอนกลาง เพื่อควบคุมอิทธิพลของชาวสปาร์ตาในเพโลพอนนีสไปในตัว และยังคงรักษาการควบคุมนครรัฐทีฟส์โดยรวมไว้ด้วย ทีนี้นะครับทางฝ่ายชาวสปาร์ตันได้เข้าร่วมกับเอเลียนส์คือกลุ่มชนแถบเพโลพอนนีเชียนนะครับที่มีความแค้นต่อพวกอาคาเดียนในการพยายามที่จะบ่อนทำลายสันนิบาตนี้ จนเมื่อชาวอาคาเดียนนะครับคาดการผิดทะลึ่งเข้ายึดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของซุสแห่งกรีกโบราณที่โอลิมเปียในเมืองเอลิสซึ่งเป็นหนึ่งในนครรัฐของแถบพันธมิตรอาคาเดียน อันนี้ทำให้นครรัฐมาติเนียก็แยกตัวออกจากสันนิบาตทันที จนต่อมาสปาร์ตาแอลิสจึงเข้าร่วมกับมาติเนียเพื่อทำการโจมตีสันนิบาตอาคาเดียน เอเธนก็มาด้วยนะครับ พวกเขาตัดสินใจสนับสนุนสปาร์ตาเนื่องจากไม่พอใจอำนาจของทีฟส์ที่เพิ่มมากขึ้น แถมชาวเอเธนยังฝังใจอีกว่าเมื่อตอนสิ้นสุดสงครามเพโลพอนนีเชียน ชาวทีฟส์เรียกร้องให้ทำลายกรุงเอเธนและชาวเมืองควรตกเป็นทาส แต่ชาวสปาร์ตันได้ต่อต้านข้อเรียกร้องเหล่านี้ ดังนั้นกองทัพเอเธนถูกส่งไปทางทะเลเพื่อเข้าร่วมกับกองกำลังที่นำโดยสปาร์ตัน และเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้กองทัพทีฟส์สกัดกั้นทางบกได้ จากนั้นทางฝ่ายเอปามินอนดัสจึงนำกองทัพทีฟส์เข้าสู่เพโลพอนิสเพื่อปราบปรามพวกอยากลองของนะพร้อมกับจะสร้างอำนาจขึ้นใหม่ที่นั่น กองทัพทั้งสองพบกันใกล้เมืองมันติเนียในราว 362 ปีก่อนคริสตกาล ชาวสปาร์ตัน เอเธน เอเลียนส์ และมันติเนียนำโดยกษัตริย์สปาร์ตันอาเจซิเลาที่2ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากโอดาเลสแห่งมันติเนียและเซฟิโซโดรัสแห่งมาราธอนแจมด้วยผู้บัญชาการทหารม้าแห่งเอเธน ส่วนกองทัพทีฟส์กับบิโอเชียของเอปามินอนดัสได้รับการช่วยเหลือจากชาวอาคาเดียนที่ยังจงรักภักดีต่อสันนิบาต ศึกนี้คือการต่อสู้แบบฮอปไลท์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กรีก เอปามินอนดัสมีกองทัพที่ใหญ่กว่า มีทหารราบ 30,000 นาย และทหารม้า 3,000 นาย ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามมีทหารราบ 20,000 นาย และทหารม้า 2,000 นาย แม้ว่านะครับนายพลสปาร์ตาจะมีความสามารถสูง แต่ก็สู้ไม่ไหว ฝ่ายเอปามินอนดัสได้รับชัยชนะที่มันติเนีย ด้วยการใช้กลวิธีที่ดัดแปลงจากที่เขาเคยบุกเบิกในศึกลุกตราจนได้ชัยสำเร็จ ทหารม้าทีฟส์และทหารราบเบาขับไล่ทหารม้าของศัตรูออกไป พวกทีฟส์ฮอปไลท์เดินเป็นแนวขวางหน้าข้าศึก จากนั้นทำเป็นกงล้อและโอบไปชนเข้าด้านข้างของศัตรู ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มันติเนียสอยู่ โอดาเลสผู้นำมันติเนียนะครับ แม้ว่าจะสู้รบต่อต้านศัตรูอย่างกล้าหาญ แต่เขาก็ไม่รอดดับอนาถในสงคราม เมื่อเขาถูกสังหารพวกทหารมันติเนียฮอปไลท์ก็หนีตายออกจากสนามรบไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงการต่อสู้ที่ดุเดือดเอปามินอนดัสแม้จะเก่งแค่ไหน แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเผชิญหน้ากับกลุ่มสปาร์ตาแถมมีข่าวร้ายอีกก็คือเหล่าบุคคลที่เขาตั้งใจจะให้สืบทอดตำแหน่งแทนก็ถูกสังหารเช่นกัน เหตุการณ์บันทึกไว้ว่าขณะเคลื่อนทัพไปข้างหน้าเอปามินอนดัสถูกหอกแทงที่หน้าอก ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทหารชาวทีฟส์ขวัญเสีย ศัตรูที่จู่โจมนั้นเป็นชาวสปาร์ตาแต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคือใคร แม้ด้ามหอกจะหักทิ้งแต่เหล็กยังฝังไว้ในร่างกายของเขา เมื่อเอปามินอนดัสล้มลง ชาวทีฟส์ที่อยู่รอบตัวเขาต่อสู้อย่างสิ้นหวัง เพื่อหยุดยั้งชาวสปาร์ตันไม่ให้มาแย่งครอบครองร่างของเขา ท้ายที่สุดร่างของเขาก็ถูกพากลับไปยังค่ายได้สำเร็จ วาระสุดท้ายเอพามินอนดัสได้ยินเรื่องราวการตายของเพื่อนในกลุ่มผู้นำของเขา จึงได้สั่งให้ชาวทีฟส์สร้างสัญญาสันติภาพ แม้ว่าจะได้รับชัยชนะในการสู้รบแล้วก็ตาม เพราะว่าหากไม่มีผู้นำที่มีความสามารถทางการทหารระดับเดียวกับเขา ในอนาคตไม่ช้าทีฟส์ต้องเละเทะอย่างแน่นอน มีความเห็นทางประวัติศาสตร์ของไดโอโดรุสระบุว่าก่อนตายเขาถามว่าฝ่ายไหนชนะเมื่อเขาได้รับแจ้งว่าบีโอเชียชนะแล้วเขาจึงพูดว่าถึงเวลาตายแล้วไดโอโดรุสระบุว่าเพื่อนคนหนึ่งของเขาอุทานว่าท่านตายโดยไม่มีลูกเอปามินดัสตอบว่าไม่ข้าแต่ซุสข้าได้ทิ้งลูกสาวสองคนก็คือศึกที่ลุกตราและมันติเนียไว้เบื้องหลังซึ่งเป็นชัยชนะของข้าและในข้อมูลจากเนพอสซึ่งมีเรื่องราวคล้ายคลึงกันมีคำพูดสุดท้ายของเอปามินันดัสว่าข้ามีชีวิตอยู่มานานพอแล้วเพราะข้าตายโดยไม่มีใครพิชิตได้ เมื่อหอกถูกถอนออกจากร่างเอพามินันดัสก็จบชีวิตลงอย่างรวดเร็วตามธรรมเนียมของชาวกรีกเขาถูกฝังอยู่ในสนามรบ ศึกนี้ชาวสปาร์ตันพ่ายแพ้อีกครั้งและก็ไม่สามารถทดแทนการสูญเสียได้ เนื่องจากนักรบชาวสปาร์ตันชั้นยอดจำนวนมากถูกสังหารระหว่างสู้รบความแข็งแกร่งทางทหารของสปาร์ตาจึงอ่อนแอลงอย่างมาก เนื่องจากต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนประสบการณ์ อีกทั้งทรัพยากรในการผลิตทหารก็น้อยลงเพราะทหารผ่านศึกผู้ชำนาญได้สูญเสียไปในการรบ ศึกครั้งนี้พวกกรีกจึงดูเหมือนว่าเละทั้งคู่ไม่ว่าจะฝ่ายชนะหรือฝ่ายแพ้กลายเป็นเหยื่อของสงครามไปตามๆกันผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อสู้คือการปูทางให้มาซิโดเนียผงาดขึ้นมาในฐานะกองกำลังชั้นนำที่จะปราบกรีกที่เหลืออยู่ โดยใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนทั้งของทีฟและสปาร์ตาเพื่อครอบงำกรีกต่อไป ผมขอจบเรื่องราวของศึกสิ้นกรีกไว้แค่นี้นะครับ ส่วนพวกมาซิโดเนียนั้นจะขึ้นมาผงาดเป็นใหญ่ครองกรีกยังไง คงยังไม่พูดถึง แต่ในเหตุการณ์สงครามที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ศึกกับเปอร์เซียศึกเพโลจนถึงศึกสุดท้ายนี้เราจะเห็นว่าพวกกรีกโบราณนะครับมีศักยภาพไม่น้อยเลยนี่ยังไม่นับเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะปรัชญาและอื่นๆนะครับ แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของพวกเขาจริงๆแต่น่าเสียดายครับที่ดันมาขิงใส่กันเองจนต้องพังเละเทะอย่างเจ็บปวดไปตามกัน แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย จนสิ้นสุดยุคทองของพวกเขาไปอย่างน่าเศร้า เอาละครับก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนนะครับให้กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ